สวัสดีครับ ต้อนรับกลับเข้าสู่ PODCAST HR Talk กับผมประคัลภ์ ปัณฑพลังกูรนะครับ เรื่องราวเกี่ยวกับ recognition กับการสร้างแรงจูงใจในการทำงาน แม้ว่าจะอยู่ในช่วง work from home มันก็ยังคงสำคัญนะครับ อ้างอิงจากการทำ survey ของบริษัท Bamboo HR นะครับ ซึ่งเป็นบริษัทที่ปรึกษาทางด้าน HR ที่อยู่ที่ประเทศสหรัฐอเมริกานะครับ เขา survey มาในปีที่แล้วก็คือ 2019 นะครับ เขาระบุชัดเจนว่า 69% ของพนักงานต้องการที่จะได้รับ recognition เพื่อทำให้เขารู้สึกว่าเขาอยากทำงานให้ดีขึ้นคำว่า recognition ในที่นี้งาน survey ฉบับนี้เนี่ยเขาเน้นไปที่เรื่องของภาษาเขานะฮะ ใช้คำว่า intrinsic recognition ซึ่งมันก็คือการให้การชื่นชม การพูดคุย การทำให้พนักงานรู้สึกว่าเขายังมีตัวตน โดยที่ไม่เกี่ยวข้องกับ extrinsic extrinsic ก็คือพวกค่าจ้างเงินเดือน ในงานวิจัยชิ้นนี้ย้ำชัดเจนมากนะครับ ผลออกมาชัดเจนมากว่าเรื่องของเงินเดือนค่าจ้างเนี่ยมันเป็นผลภายนอกเท่านั้น ซึ่งถามว่าไม่สำคัญใช่ไหมมันไม่ใช่ มันยังคงสำคัญ แต่ถ้าเราจ่ายเงินเดือนในระดับที่สูงพอแล้วเนี่ยนะครับ ถ้าขาด recognition ก็คือนายกับลูกน้องไม่สนใจที่จะคุยกัน นายไม่เคยที่จะทำให้พนักงานรู้สึกว่าเขามีตัวตนอยู่ในองค์กรหรืออยู่ในทีมเนี่ยนะฮะ เงินเดือนสูงแค่ไหนสักวันหนึ่งไม่นาน พนักงานคนนั้นก็จะออกไปจากองค์กรนี้แน่ๆ เพราะฉะนั้นงานวิจัยครั้งนี้มันก็เลยสะท้อนภาพค่อนข้างชัดเจนว่าคนเราเนี่ยมันเรื่องของปัจจัยทางด้านเงินเนี่ยมันเป็นตัวพื้นฐานสำคัญที่ทำให้เรามีชีวิตนะครับ มีปัจจัยพื้นฐานต่างๆในการใช้ชีวิตอยู่ได้ แต่สุดท้ายแล้วสิ่งที่จะมากระตุ้นทำให้เรารู้สึกมีแรง มีพลัง มีกำลังใจในการทำงานมากขึ้น มันก็คือ recognition จากนายเรานี่เองนะครับ ดังนั้นเรื่องของการทำงานที่บ้านที่ตอนนี้หลายคนพยายามที่จะทำให้พนักงานเนี่ยอยู่บ้านแล้วทำงาน รวมถึงนโยบายหรือแม้กระทั่งประกาศภาวะฉุกเฉินที่ออกมาเนี่ยนะครับ มันค่อนข้างชัดเจนแล้วว่าหลายๆองค์กรคงต้องเดินตามตรงนี้ ดังนั้นนั่นแปลว่าพนักงานของเราก็ต้องเริ่มทำงานที่บ้านกันมากขึ้น แล้วเราจะ recognition พนักงานเหล่านี้อย่างไร ผมคิดว่าการทำงานที่บ้านเนี่ยปัญหาอย่างหนึ่งที่เกิดขึ้นแล้วมันเกิดขึ้นจริงแล้วเนี่ยนะครับ ก็คือพนักงานจะรู้สึกเปล่าเปลี่ยวเงียบเหงามาก แม้ว่าจะอยู่บ้านกับคนอื่นก็ตามนะครับ แต่ว่ากรณีที่เรานั่งทำงานในออฟฟิศ กับนั่งทำงานอยู่ที่บ้านเนี่ยมันต่างกันโดยสิ้นเชิง ในออฟฟิศมันมีบรรยากาศบางอย่างที่ทำให้เรารู้สึกว่าเนี่ยมันต้องนั่งโฟกัสอยู่กับงานนะแม้ว่าจะมีเพื่อนคนนู้นคนนี้มาชวนเราคุยบ้างมีโทรศัพท์จากลูกค้าบ้างซึ่งสุดท้ายแล้วหันไปรอบๆเนี่ยมันก็คือเพื่อนร่วมงานเราทั้งนั้นอ่ะหันไปอีกทางก็นายหันไปอีกทางก็เพื่อนนายก็เดินมาทักเราบ้างนายก็เดินมาตำหนิเราบ้างมาชมเราบ้างนี่ก็คือธรรมชาติของ recognition ซึ่งเราได้รับในสภาพแวดล้อมที่อยู่ในที่ทำงานแต่พอถึงเวลาอยู่บ้านเนี่ยผมว่ามันห่างไปเลย พอมันห่างปั๊บเนี่ยความรู้สึกถึงการมีตัวตนความรู้สึกถึงความสำคัญของตนเองในการทำงานมันจะค่อยๆหายไปดังนั้นทางที่ดีที่สุด กลุ่มบรรดาหัวหน้างาน Manager นะครับทุกระดับนะฮะไม่ว่าจะอยู่ในระดับบนระดับกลางหรือระดับล่างถ้าท่านเป็นหัวหน้าแล้วมีลูกน้องต้องดูแลอย่าลืมนะครับต้องกระตุ้นให้ความสำคัญกับลูกน้องของท่านอย่างสม่ำเสมอก็คือไม่ใช่เงียบหายไปแต่วันนี้ไม่ได้เจอหน้ากันเพราะต่างคนต่างทำงานที่บ้านแต่เราก็มีเครื่องไม้เครื่องมือโซเชียลนะครับมีทั้งประชุมออนไลน์เดี๋ยวนี้นี่แอปพลิเคชันในการประชุมออกมาเยอะแยะไปหมดเลยทุกที่ล้วนแต่เอามาใช้ทั้งสิ้นซึ่งสิ่งเหล่านี้มันทำให้เราเห็นหน้ากันอยู่ได้ตลอดทุกวัน แล้วก็มีการพูดคุยสื่อสารกันได้อยู่ตลอดเวลาเพราะฉะนั้นแม้ว่าตัวมันจะไกลกันนะฮะแต่ด้วยความรู้สึกเราต้องไม่ทำให้ลูกน้องเรารู้สึกแบบเหินห่างห่างเหินหรือว่ารู้สึกโดดเดี่ยวเดียวดายในเวลาทำงานนะครับ ดังนั้นแนวทางง่ายๆก็คือเราคงต้องมีการสร้างระบบในการปฏิสัมพันธ์ระหว่างทีมงานของเรา ให้ได้ทุกวัน เอาตัวอย่างจริงก็ได้นะครับเพราะหลายแห่งที่เขาทำงานที่บ้านเนี่ยตอนเช้าล็อกอินกันเข้ามาตามเวลาที่ตกลงกันก็คือทำเสมือน1 clock in ก็คือลงเวลาทำงานนั่นแหละแต่เพียงแต่เราไม่ได้ต้องบันทึกอะไรมากมายเช่น 9 โมงเรามาเริ่มต้นคุยกันพอ 9 โมงปั๊บทุกคนก็จะเข้ามานะหลายคนก็ใช้ตัว teleconference มาไม่ว่าจะเป็น Zoom หรือเป็น Microsoft Teams ซึ่งก็สามารถที่จะเปิดกล้องแล้วก็โชว์หน้าโชว์ตากันได้เพื่ออย่างน้อยก็ได้เห็นหน้าเห็นตากันบ้างนะครับหลังจากนั้นก็คุยกันโดยที่หัวหน้าทีมหรือตัว Manager ก็คงต้องเริ่มต้น เปิดก่อนว่าวันนี้เป้าหมายคืออะไรแต่ละคนเป็นยังไงบ้างเมื่อวานนี้ผ่านไปแต่ละคนมีประเด็นปัญหาในการทำงานในเรื่องอะไรแต่ละคนมีความรู้สึกคับข้องใจในเรื่องไหนบ้างถ้ามีจะคุยในที่ประชุมนี้เลยก็ได้หรือถ้าไม่มีหรือต้องการจะคุยส่วนตัวก็เปิดช่องทางให้ลูกน้องทักเข้ามาใน ช่องทางการสื่อสารที่ค่อนข้างจะส่วนตัวกว่าก็ได้ การประชุมตอนเช้าเท่าที่ผมสังเกตหลายๆที่เนี่ยที่พอผมสังเกตจากที่เขาทำงานจากบ้านจริงๆเนี่ยมันไม่เกิน20นาทีครับทีมหนึ่งเท่าที่เห็นก็ประมาณสัก 5-6 คนเพราะว่าในการทำงานอย่างนี้มันต้องเป็นทีมย่อยหน่อย1หัวหน้าก็คุยกันประมาณพนักงาน 5-6 คนอาจจะมีบางท่านอาจจะถึง10คนก็ไล่กันไปคุยกันไปนะครับเพื่อทำให้พนักงานรู้สึกว่าเขายังอยู่ในการทำงานกับบริษัทเพราะว่าอยู่บ้านนานๆเขาเนี่ยมันความรู้สึกที่มันจะเชื่อมโยงกับการทำงานของบริษัทเนี่ยมันรู้สึกห่างไปเรื่อยๆนะฮะมันไม่เหมือนกับการที่เราไปนั่งอยู่ในออฟฟิศทุกวันซึ่งมันรู้สึกว่านี่คือที่ทำงานเรากับที่ทำงานมันอยู่ในที่เดียวกันแต่พอเราไปนั่งอยู่บ้านพนักงานนั่งอยู่บ้านเนี่ยบางครั้งมันรู้สึกไม่ได้รู้สึกเหมือนกับอยู่ที่ทำงานดังนั้นท่านเองในฐานะหัวหน้าก็คงต้องกระตุ้นสื่อสารเพื่อทำให้พนักงานรู้สึกว่าเขายังคงมีส่วนร่วมในการทำให้งานในองค์กรสำเร็จได้แม้ว่าจะนั่งอยู่ที่บ้าน หลังจากนั้นก็ปิดกล้องกันไปแล้วก็แยกย้ายกันทำงานตามที่ตกลงกัน ทุกคนก็จะ stand by ตลอดเวลาที่มีคำถามอะไรก็สามารถจะสื่อสารถึงกันได้ตลอดเวลา แต่นะฮะหัวหน้าเองก็คงต้องคอยสังเกตด้วยว่าถ้าพนักงานคนไหน เริ่มมีอาการผิดปกติเริ่มแสดงคำพูดอะไรบางอย่างหรือเริ่มมีการพูดคุยเป็นการส่วนตัวกับเราว่าเขารู้สึกไม่ค่อยดีนักเนี่ยท่านอาจจะต้องโฟกัสพนักงานคนนั้นเยอะหน่อย ให้คำปรึกษาเขาทำให้เขารู้สึกว่าเขาเป็นส่วนหนึ่งของทีมนะครับอย่าทำให้เขารู้สึกอ้างว้างโดดเดี่ยวแล้วก็ปล่อยให้เขาหลุดออกไปเพราะไม่งั้นแล้วช่วงจังหวะแบบนี้เขาจะสามารถหลุดออกไปจากทีมแล้วก็สิ่งที่แย่ที่สุดจะเกิดขึ้นคือเขาจะลาออกไปเลย นะแม้ว่าสถานการณ์เศรษฐกิจจะไม่ดีแต่ความรู้สึกมันเกิดขึ้นได้นะครับดังนั้นในฐานะที่ท่านเป็นหัวหน้าก็คงต้องกระตุ้นสื่อสารกับลูกทีมกันอย่างสม่ำเสมอบางท่านก็ทำทุกเย็นอีกเหมือนกันคือทุกเช้ากับทุกเย็นเลยนะฮะเช้า 9 โมงเข้ามาล็อกเข้ามาพร้อมกันก่อนเลิกงาน4โมง45 15 นาทีสุดท้ายล็อกกันเข้ามาอีกทีนึงมันเป็นทำเป็น schedule เป็นอีเวนต์ชัดเจนเลยครับทุกวันก็จะทำแบบนี้ไปเรื่อยๆคือถ้าเราสามารถทำแบบนี้ได้ทุกวันเนี่ยพนักงานจะไม่ค่อยรู้สึกแตกต่างกับการทำงานในออฟฟิศมากนักนะครับเพราะว่าอย่างน้อยมันก็มีระบบในการที่จะคอยกระตุ้นสิ่งเหล่านี้ผมไม่ได้บอกว่าจะต้องเป็นสิ่งที่คอยจับผิดคอยติดตามนะครับแต่ผมเน้นคำว่า recognition การทำให้พนักงานรู้สึกว่าเขายังคงเป็นส่วนหนึ่งของทีมแม้ว่าจะทำงานอยู่ที่บ้านทำให้เขารู้สึกว่าเขายังคงเป็นส่วนหนึ่งของความสำเร็จของงานในทีมแม้ว่าเขาจะนั่งทำงานอยู่ที่บ้านโดยความรู้สึกตรงนี้สร้างได้โดยคนที่เป็นหัวหน้าทีมนะเพราะนั้นท่านที่เป็นหัวหน้าทีมก็อย่าลืมนะครับบางครั้งเราอาจจะรู้สึกว่าโอ้ไม่จำเป็นต้องไปกระตุ้นอะไรมากมายเพราะว่าคนเราก็น่าจะมี motivation ส่วนตัวอยู่แล้วแต่มันไม่ใช่ทุกคน ถ้าเราเลือกทีมแบบที่เป็น self เรียกว่า self discipline สูงๆเนี่ยผมว่าอันนั้นไม่จำเป็นต้องไปกระตุ้นบ่อยนักมันก็คงโอเค แต่อดีตเราไม่เคยเลือกแบบนั้นเพราะเราไม่เคยทำงานจากที่บ้านเราทำงานในออฟฟิศมาโดยตลอดแต่ด้วยสถานการณ์แบบนี้มันต้องมีบ้างล่ะครับที่เป็นคนลูกน้องท่านที่เป็นคนประเภทแบบโซเชียลมากๆทำงานคนเดียวไม่ได้นะต้องติดต่อต้องพูดคุยกันอยู่ตลอดเวลาคนกลุ่มนี้ล่ะครับที่จะเป็นคนกลุ่มแรกเลยที่จะรู้สึกไม่ค่อยดีนักกับการนั่งทำงานที่บ้านบางครั้งจิตตกบางครั้งถึงกับมีอาการซึมเศร้าเลยก็มีนะครับถ้าท่านปล่อยให้เขาโดดเดี่ยวเดียวดายโดยที่ไม่ไปสร้าง recognition กับเขานะครับดังนั้นหัวหน้านะครับอย่าลืมช่วงเวลาแบบนี้สามารถที่จะประสานทีมทำให้ทีมแข็งแกร่งได้โดยอาศัย recognition จากตัวท่านเองก็ฝากประเด็นวันนี้ไว้เท่านี้นะครับพบกันใหม่ในครั้งหน้าขอบคุณครับสวัสดีครับ